ปลาหมึกผัดกะปิใส่หมูสับจานยักษ์อยู่กับพ่อครัวใหม่ของกองเดอะแฝดพี่บอลนะครับแต่ว่าวันนี้มาวันแรกต้องพิสูจน์ฝีมือกันหน่อยทำอาหารจานยักษ์ให้ผมกินเริ่มเลยพี่อย่างแรกลวกปลาหมึกก่อนอ่าครับทำไมต้องลวกก่อนครับ
เพื่อดับคาวของหมึกด้วยครับ แล้วเวลาผัดมันก็จะไวขึ้นกว่าเดิม
อ่าพี่บอลตำซีฟู้ดเอาขึ้นเลิกเลิกไม่ต้องทำ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแซ่บบอโอเคน้ำมันนะฮะ
ครับผมใส่แค่พอ
ต่อมาเป็นกะปิกะปิเคยแท้นะครับตอนนี้ไม่แท้แล้ว
ผัดให้กะปิหอมครับ ชูกลิ่นขึ้นมา
เติมน้ำลงไปอีก
เพราะเราต้องให้กะปิมันละลายเลย
เอามาหมูสับสองโลไฟเราไม่ค่อยร้อนด้วยกระทะเราเล็กด้วยเราดูปริมาณหมู <laughs> คือพอด้านล่างมันสู้ซ่าพอคลุกด้านบนกลับลงไปปุ๊บวูบหมูเริ่มเปลี่ยนสีนะครับหมึกลงภาพในหัวผมนะคือพ่อครัวมาทงเทงทงเทงทงเทงเจอกระทะไปจบเลย <laughs> อ่าน้ำนัวไปซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับน้ำมันหอย
ใช่ครับ ครับ
หอมแดงลูกโดดนะครับ
ตามด้วยใบมะกรูด
ครับผม
ดับกลิ่นใส่ใบโหระพาเลยครับ
อันนี้ปลูกเองแน่ๆอันนี้เราจะผัดจนสลดเลยไหมครับ
ไม่นะครับ
อ๋อไม่ต้องรอให้ใบสลดมาราดเลยครับโหเป็นมื้อเที่ยงที่สบายใจมากเสร็จเรียบร้อยนะครับฝีมือพ่อครัวใหม่ของเรานะครับหมูหมึกผัดกะปิจานยักษ์ไปลองชิมกันฝีมือพ่อครัวเรานะครับน่ากินยันไข่ดาวอ่ะมาเริ่มชิมคำแรกเดี๋ยวเมนูนี้ผมให้ผ่านเลยนะครับจะมีความนัวของกะปิหอมคือเขาปรุงรสชาติได้แบบลงตัวเห็นใส่น้ำตาลลงไปแต่ไม่ได้ออกรสหวานเลยนะกะปิเครื่องปรุงซอสปรุงรสที่ใส่ไปอ่ะผสมกันได้แบบลงตัวมากมีความหอมใบมะกรูดความเผ็ดของพริกลูกโดดแล้วก็หอมโหระพาขนาดทำจานใหญ่ขนาดนี้ยังปรุงได้ลงตัวมากสมกับเป็นพ่อครัวมืออาชีพนะฮะเปลี่ยนจากรสชาติเดิมๆจากกะเพราจากผัดพริกแกงอะไรเงี้ยเป็นผัดกะปิได้ความนัวอีกแบบนึงแล้วตัวหมึกที่เขาไปลวกก่อนทำให้ตอนมาผัดอ่ะน้ำไม่ออกเยอะแล้วก็ไม่หดจนเกินไปคือแบบได้ความเค็มๆนัวๆจากหมูแล้วก็ความนุ่มๆหนึบๆจากหมึกอ่ะเพลินทุกคำที่กินนะฮะกินแป๊บเดียวจะหมดจานแล้วขั้นตอนการทำของเขาก็ไม่เหมือนที่ผมคิดนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาจะพริกกระเทียมไปผัดกับกะปิในน้ำมันจนหอมอันนี้เขาใส่แค่กะปิกับน้ำมันเลยแล้วก็ยีจนหอมแล้วเติมน้ำเปล่าค่อยเอาหมูสับไปคลุกนะคือขั้นตอนเขาจะไม่เหมือนตอนที่เราทำเลยแต่รสชาติมันออกมานัวกว่ากะปิแบบเคลือบตัวหมูถ้ากลิ่นออกไปที่นอกจอได้นะจะรู้เลยว่ากลิ่นมันหอมมากเอาจริงๆผมก็ไม่ได้กินจานยักษ์แบบสบายๆแบบนี้มานานแล้วนะทำแต่ละครั้งนี่กว่าจะได้กินเหนื่อยจนไม่หิวอะฮะรอบนี้คือยืนเฉยๆแล้วก็ได้กินหมดฟินเลียจานได้เนี่ยอยู่บ้านกินอาหารเยอะขนาดนี้พื้นเละแน่นอนแต่ผมไม่ต้องเก็บครับเพราะว่ามันมีตัวนี้ Dreambot แอล สิบ Ultra เศษฝุ่นเศษขยะถูพื้นก็เอาอยู่หมดแถมตัวนี้ยังมีระบบทำความสะอาดม็อบเองในตัวใช้งานง่ายสั่งการผ่านโทรศัพท์ได้เลยไม่ว่าจะทำความสะอาดอยู่จุดไหนก็สามารถนั่งเช็คดูผ่านจอได้เลยใครที่สนใจนะครับผมแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ข้างล่างแล้วไปกดมาใช้ตามกันได้เลยครับโอเค